สนับสนุนโดยคาราบาว All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น กาแฟคาราบาวรสโรบัสต้าและเอสเปรสโซ่ คาราบาวกรีนแอปเปิล
กลับเข้าสู่รายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตครับและนี่คือเบรกสุดท้ายเบรกที่สำคัญที่สุดของรายการของเราครับเพราะว่าถ้าคุณปุ๋ยทำแจ็คพอตสำเร็จเนี่ยเงินรางวัลมูลค่าสองล้านหกแสนกว่าบาทกลับบ้านพร้อมคุณปุ๋ยแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะซึ่งบอกเลยจากการฝ่าฟันของคุณปุ๋ยนะคะชนะมาทั้งหมดสามเกมตอนนี้โอกาสในการคว้าแจ็คพอตของคุณปุ๋ยสูงมากนะคะห้าสิบ
ครับ ครับ
ห้าสิบ เท่านั้นเองค่ะซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะคะที่จะไปร่วมสนุกกับการแข่งขันของเรานะสแกน
ใช่ครับ
คิว อาร์ Code แล้วรีบไปตอบคำถามเพราะว่าตอบได้ถึงตอนรายการจบเท่านั้นเดี๋ยวจะอดเงินรางวัล
ครับ
ห้าพัน บาทนะคะ
ครับผมคุณปุ๋ยครับตอนนี้ครับผมเชื่อว่าคุณปุ๋ยมีตัวเลขในใจแล้วแต่ผมจะให้คุณปุ๋ยมาเดินดูกระเป๋าใกล้ๆดูว่าอยากจะเลือกเบอร์ไหนเมื่อคุณปุ๋ยพร้อมแล้วกลับไปที่จุดเดิมนะครับ
ครับ
คุณปุ๋ยครับ
ค่ะ
เชิญครับ ข้างหลังนะครับเชิญไปด้านหลังได้เลยครับ
นี่นะคะ
สัมผัสได้เลยครับแต่ห้ามยกนะครับมองได้ดูได้ดมได้เลียได้อะไรก็ได้ครับ
ค่ะ
อยู่
อยู่ที่คุณ
ค่ะ
ที่เกินไปเกินไป
ปุ๋ยแล้ว
ตอนนี้กระเป๋ามีแค่สองใบเท่านั้นนะคะโอกาสในการได้
ใช่ครับ
เงินรางวัลแจ็คพอตสองล้านหกแสนกว่าบาทคือหนึ่งในสอง
ดูดีๆดูดีๆคุณปุ๋ยใจเย็นๆนะคะ
ห้าสิบ ห้าสิบเท่านั้นนะคะแต่ในกระเป๋าสองใบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทั่วประเทศฟังพร้อมๆกันนะคะมีเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นค่ะที่มีแจ็คพอตอยู่
ดูตัวเลขเรารหัสให้หมดเลย
ครับ
คุณปุ๋ยจะตัดสินใจเลือกกระเป๋าได้ถูกหรือไม่เขาจะทำความฝันของเขาเป็นจริงได้หรือไม่วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันทั่วประเทศสดๆเลยค่ะ
ตอนนี้คุณปุ๋ยกลับไปประจำที่เรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่าคุณปุ๋ยมีตัวเลขในใจแล้วคนไทยทั้งประเทศครับเอาใจช่วยคุณปุ๋ยพร้อมกันครับ คุณปุ๋ยครับ คุณปุ๋ย ตัดสินใจเลือกกระเป๋าหมายเลข
ขอได้
อะไรครับ
หนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หมายเลขหนึ่ง
โอ้ย
คุณปุ๋ยตัดสินใจมาเรียบร้อยนะครับมีแว็บสองเข้ามาไหมครับหรือว่าหนึ่งมาตลอด
หนึ่งมาตลอดค่ะ
หนึ่งมาตลอดนะครับเขายืนหยัดเลขหนึ่งมาตลอดนะครับ
หนึ่งมาตลอดหนึ่งมาจากบ้านเลยไหม
ค่ะ
หนึ่งมาจากที่บ้านเลย
หนึ่งมาจากที่บ้านหนึ่งมาตลอดนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะบอกแล้วว่าคุณปุ๋ยเลือกแล้วเลือกเบอร์หนึ่งมา
คนลุกคนลุก
ครับ
ไม่รู้นะคะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยจะมีแจ็คพอตอยู่หรือไม่นะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณปุ๋ยจะต้องเลือกอีกหนึ่งอย่างก็คือดาราทั้งสามท่านนี้ที่ฝ่าฟันมาด้วยกันทั้งสามเกมจะให้ใครมาถือกระเป๋าหมายเลขหนึ่งดีคะ
ครับ
คุณจ๊ะจ๋าค่ะ
เฮียจ๋าครับเชิญครับเฮียจ๋าเชิญเลยครับ
คุณจ้าจ๋า
เพิ่งกลับมาจากคำชะโนดเออ
ขออนุญาตอัญเชิญกระเป๋าใบนี้ครับมาที่กลางเวทีแห่งนี้เลยครับ
อุ้ย
กระเป๋าใบนี้ครับเฮียจ๋าครับ
ฉันต้องร้องไห้แน่เลย
เราจะมาลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับว่าในกระเป๋าใบนี้จะมีแจ็คพอตอยู่หรือไม่ครับ
เดี๋ยวเชิญคุณปุ๋ยนะคะมาลุ้นด้วยกันเลยมาลุ้นใกล้ๆเลยนะคะว่าเบอร์หนึ่งนี้จะมีแจ็คพอตหรือเปล่า
มาครับ
เอาแล้ว
เวลาสำคัญมากๆครับ
เปิดแล้วแกล็กหนึ่งเปิดแล้วนะคะ
แก๊กแรกไปแล้วครับ แก๊กที่สองครับ คนไทยทั้งประเทศครับในกระเป๋าใบนี้จะมีกระเป๋าแจ็คพอตอยู่หรือไม่เรามาดูพร้อมๆกันณบัดนี้เลยครับว่าแจ็คพอต มีหรือไม่ ผมจะเปิด เดี๋ยวนี้ครับ แจ็คพอตครับ แจ็คพอตครับผม แจ็คพอตครับ แจ็คพอตครับผม แจ็คพอต แจ็คพอตครับคนไทยทั้งประเทศครับ นี่คือแจ็คพอตแรกของรายการเชิญครับลุกมาเลยครับคุณแม่มาเลยครับ มาเลยครับนี่ครับแจ็คพอตแตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับในสัปดาห์หน้าครับเราจะเริ่มต้นเงินรางวัลที่หนึ่งล้านบาทครับมาดูกันว่าในสัปดาห์หน้าห้าโมงเย็นครับนับจากนี้เจ็ดวัน แจ็คพอตจะไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกับรายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตนะครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ย
พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับห้าโมงนะครับทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะขออนุญาตมอบเงินรางวัลแจ็คพอตอันนี้นะคะให้กับคุณปุ๋ยค่ะ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเอาไปเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ครับ มีอะไรอยากพูดไหมครับ
มีอะไรอยากพูดไหมมีอะไรอยากพูดไหม
มันเกินคาดเกินฝันนะคะแม้แค่ได้แสนก็เกินมากๆแล้วค่ะ
เอาละค่ะยังไงนะคะแสดงความยินดีกับคุณปุ๋ยด้วยที่ทำแจ็คพอตแตกในวันนี้นะคะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมแจ็คพอตแตกแบบนี้เราจะทำการรีเงินรางวัลใหม่นะคะเงินรางวัลของเราจะตั้งต้นใหม่กันที่หนึ่งล้านบาทค่ะ
ครับผม ขอบคุณคุณปุ๋ยขอบคุณดาราทั้งสามคนครับที่มาสนุกกับเราครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลากันไปนะคะเราจะมีภาพบรรยากาศการจับรางวัลมาฝากกันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผ่านทางช่องสามกด สามสิบสามค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับขอบคุณคาราบาวด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากด้วยนะคะกับแคมเปญคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตเพียงแค่คุณ add ไลน์คาราบาวแล้วส่งเลขใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ
โอเคครับทำรายการเหมือนปกติครับสัมภาษณ์ความรู้สึก record ทุกอย่างนะครับเอาประกาศรับอีกครั้งพิธีกรเหมือนทำรายการดาราทุกคนเหมือนอยู่ในรายการเลยนะครับอ่ะประกาศอีกรอบหนึ่งไปบันทึกเทป
พี่พี่จ๋าจ๋าถือค่ะ
อ่า ถือคุณมอบเขาปกติเลย
แล้วเราก็
มอบเลยมอบเลย
ครับผมผมมอบมอบได้เลย
อ๋อมอบเลยเหรอ
มอบเลยครับ
โอเคพร้อมห้าสี่สามสอง
เงินรางวัลแจ็คพอตครับ แจ็คพอตแตกเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับ
ในที่สุด
สองล้านหกแสนกว่าบาท
ค่ะถูกต้องสองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะคะเป็นของคุณปุ๋ยไปเลย
ตอนนี้ คุณปุ๋ยรู้สึกไงบ้างครับได้จับเงินสองล้านครับฝันครับเป็นจริงแล้วครับ
เหมือนฝันเลยค่ะ ฝันเหมือนไม่อยากตื่นเลยค่ะ
คุณแม่ครับคุณแม่วิ่งเข้ามาคนแรกเลย คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ
พ่อแม่ได้สบายสักที
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ลูกจะได้หมดหนี้สักที
เขาจะได้หมดหนี้ค่ะ
เรา
ค่ะ
มี
สามารถปลดหนี้ได้แล้วนะ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกลูกไหมคะ
ค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร
พูดไม่ถูก
ค่ะ ดีใจกับลูกดีลูก
แค่อยากให้พ่อแม่หมดหนี้ก็พอค่ะ เพราะว่าเรายังอายุยังน้อยเรายังไปได้อีก
น่ารักมากค่ะ
แต่พ่อแม่เขาแก่แล้วไงคะ
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้แน่นอนว่าคุณปุ๋ยสามารถนำเงินสองล้านหกแสนบาทแบ่งไปใช้หนี้ได้หมดเกลี้ยงแน่นอนนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ดีใจด้วยจริงๆแล้วเงินที่เหลือก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องน้องชื่ออะไรครับ
มากค่ะ ค่ะ ค่ะ ชื่อนายค่ะ
น้องนาย
น้องนาย
ค่ะ
น้องนายครับ
มีอีกหนึ่งคนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มีน้องอีกน้องคนเล็กอีกคนหนึ่ง
คะอื
ค่ะใช่
ม
น้องนายรู้สึกไงบ้างครับ
เขาอยากไปบึงฉวาก
ดีใจครับ
เขาบอกถ้าแม่ได้น่ะไปพาหนูไปบึงฉวากนะคะ อยู่อยู่ที่สุพรรณนะคะ
อ่า
แต่ไม่เคยได้พาเขาไปเลย
ค่ะ อ่า
พอบึงฉวากเนี่ยก็ออกนอกเมืองไปนิดนึง
ค่ะอยากเห็นจระเข้ตัวจริงๆอะค่ะ ไม่เคยเห็น
อ๋อ อื
ได้ไปแน่นอนครับวันนี้ครับ
ม
เดี๋ยวนัดเลยนะครับไปบึงฉวากนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ
ค่ะโอ้ยไม่ไม่ฝันเลย
โอ้โหดีใจด้วยจริงๆนี่คือแจ็คพอตแรกของรายการของเรานะครับ
ไม่ฝัน ไม่เคยคิดเลยอะ
ค่ะ
ลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตนะครับสองล้านหกแสนกว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปุ๋ยรับไปเลยครับ
ค่ะ แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแจ็คพอตที่แตกไปแล้วแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อแจ็คพอตแตกนะคะเราก็จะตั้งต้นเงินรางวัลใหม่ค่ะ
ครับ
ซึ่งแจ็คพอตใหม่จะเริ่มต้นขึ้นที่มูลค่า หนึ่งล้านบาทค่ะ
และจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปครับอีกเจ็ดวันครับเราจะมาลุ้นกันว่าแจ็คพอตครั้งหน้าจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะและสำหรับใครนะคะอยากที่จะมายืนอยู่ตรงนี้แบบคุณปุ๋ยมีโอกาสคว้าแจ็คพอตกลับบ้านไปแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณสแกนนะคะ คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แอดไลน์คาราบาวเข้ามาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ติดตาม Facebook ของทาง MEMITI ค่ะ รอประกาศชื่อเพราะว่าไม่แน่นะคะ ชื่อของคุณอาจจะถูกประกาศให้มาร่วมคว้าแจ็คพอตแบบนี้ก็ได้นั่นเองค่ะ
วันนี้ดีใจและขอบคุณคุณปุ๋ยมากๆครับที่มาร่วมสนุกกับเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดาราทั้งสามท่านครับดีเจนุ้ยพี่อาจ๋าดีเจเจมส์
ขอบคุณค่ะ และแน่นอนนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก และก็ผู้สนับสนุนใจดีของเราสำหรับเงินรางวัลแจ็คพอตในวันนี้ขอขอบคุณคาราบาว
ในสัปดาห์หน้าครับทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นครับทางช่องสามกดสามสิบสามเรามาพบกันแน่นอนครับในลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ตอนทิ้งท้ายเรามีภาพบรรยากาศการจับรางวัลมาฝากกันด้วยค่ะ วันนี้เราทุกคนขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แจ็คพอต ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะกับแคมเปญคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตเพียงแค่คุณแอดไลน์คาราบาวแล้วส่งเลขใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ